ของใคร
แม่
เงินทำหรือบ้าง
ปลิงว่าฉันกลัวปลิง เห็นก็บอกว่ามีปลิงเราก็ใจไม่ค่อยดีใช่ไหม
พี่ดาเล่นพี่ดาเล่นทุกร้านนี่ไปก่อนเพราะว่าคือเราตัดให้อย่างที่ด้วย
ป้ามางั้น
แล้วก็
แล้วพันจะไปยังไงจะรออยู่นี่เหรอ
ให้มีมาอีกรอบหนึ่งไง
แล้วรถ
รถไปเก็บแล้วรถมีมารับอีกรอบหนึ่ง
ฮะ แล้วเนี่ย
เอาไปนู่นเลย
เอาไปได้ไหม
บ้าน
มันบอกมันยืนยันเอาไปได้ โอเค คนพี่ไอคนแสดงคนพายนะ
ทหารไทยเก่งอยู่แล้ว
ใส่มานี่
ไอ้น้องจับสมัครบ้านน่ะ
พี่ยังตัวกรอย โอเค
อันนี้บ้ายป่ะ
ข้าว
นี่บ้ายจะเนิบ
น่ะเดี๋ยวมา ตามเยอะมั้ง ยกดักข้างลืม ต้องดักใจกนาวกนาวเนาะ
โทรศัพท์นั่งไงโอเค
ไม่ใช่ของหนู
ยังเจ้าไม่น่าหนุกเลยเอาความอม ไปด้วยกันไหมพวกเราสี่คนเลยอ่ะ
ใช่ นี่มาอีกรอบหนึ่ง
ให้โชเฟอร์ฝีพายต้องพายไปตามทางเนาะ ไป
ตาทุ่งตัวตื่นฉันไปก่อนพี่ไปก่อนเลย
โอเคนะยังไงไปเจอกันที่เรเดอร์ เดี๋ยวเราเอากับข้าวไปส่ง พี่น้องก่อนนะส่วนท่านนี้ก็ดูแลทางนี้ไป พวกเราก็จะ นำอาหารบางส่วนเนี่ยส่วนนี้ไปส่ง พี่น้องก่อน
ปลาหน่อยนะ
โอ้ ห้ามจับปลา นู่นนะห้ามจับปลา
ปลามันจะอยู่ไว้จับล้อ
ส่วนด้านนี้ก็ดูแลรถ
หัวกระบาลนี่นะ
แล้วถ้าขับไปได้ก็เข้าไปตามในวัด
เอาไปทุกคนเรามาค่อยเข้าไป
อ๋อโอเค
รอผู้ชายมาด้วย
ไปตามทางเลยก็ได้นะครับ เนี่ยทุเลมากเลยครับวิธีไปส่งอาหาร <laughs> อย่างนี้แหละ มีแต่น้ำไปหมดเลยดูสิครับ แต่ก่อนเป็นนาแปลงนาข้าวทั้งนั้นแต่ปัจจุบันล่าสุดก็คือมีแต่น้ำทั้งนั้นเลยมวลน้ำมหาศาล น่ะที่เรือเข้าไปนี่แต่ก่อนเป็นเส้นทางนะที่ท่านผู้ชมจะจำได้ว่า รถแห่จะเป็นขบวนช้างก็แล้วแต่ก็จะใช้เส้นทางนี้ผ่าน ตลอดแต่ณขณะนี้เวลานี้ก็คืออย่างที่เห็นในภาพนะครับว่า มีแต่น้ำทั้งนั้นเลยอันนี้ที่เราขับเรือเข้าไปเนี่ยที่พายเรือเข้าไปนั่นน่ะ เป็นเส้นทางนะเป็นทางรถทางวิ่งทางเดินทางสัญจรปกตินี่แหละ ครับเนี่ยด้านหลัง ทางมุ่งหน้าเข้าไปที่กุดน้ำใส หรือว่าทางออกจากกุดน้ำใส อาหารก็มีกับข้าวกับปลา มีแกงมีส้มตำก็คือเอาไปส่งพี่น้องที่ พัฒนาอยู่ที่ลำน้ำกุดน้ำใส นะครับ ถ้าเราลงไปนี่ลึกไหมน้ำตรงเนี้ย อ๋อมันไม่ลึกเท่าไหร่แต่ว่า เป็นถ้า มันก็คือใช้เรือน่ะพายมันจะรูเวลาเต้ เนี่ยน้ำเท่านั้นเลยผมอุตส่าห์นั่งตัวตรงๆเพราะว่าแต่โหคลังเนาะตือโหคลังเนาะ น้ำไหลแรงมากเลย อาศัยคนที่พายชำนาญนะครับถ้าท่านไม่ชำนาญไม่สามารถ แต่ว่าสามารถลงได้ไหมนะ สมมติว่าเดี๋ยวลงดูก่อนเด้อโอ้ได้ตัวไม่ลึกนี่ขอโทษที โอเคเดี๋ยวเวลาช่วยประคองเรือให้โอเคปะ อุ้ยแต่น้ำวะน้ำนี่ด้วย มันจะมุดจึง อ๋อมันดันไปได้นี่
บาทเคสตรงนี้ไม่ลึกบาท
อ๋อมันไม่ลึก โอเคปะ อ๋อตอนนี้เราเพื่อความถนอมแรง เราเดินไปได้โอ้เข้าใจเข้าใจ ดีกว่าพายเนาะถ้าพายมันปลิวไปตามน้ำน่ะนั่นน่ะ ไม่เสีย อ๋อ มันเป็นล่างหมดจึงแต่ ต้นขนาดสิเนี่ย
นี่บาทความตัวไทยเลยบาท
โอเคปะ
คือเมียนปูน้องมันตัว
แต่ยังบอลซีบ้ายจ้ะ
เงียนบาท
อ๋อปะงั้น นึกไม่มีที่กินข้าวโอ้น้ำเท่านั้นเลย เจ้าลูกแต่ แค่เอวนะปะไปเลย ไปเลยดีกว่า จะดูว่าน้ำระดับไหนระดับเอว แค่นี้เหรอ เต้จับเตือน หัวเจ้าลังเน่ ยุงเยอะด้วยเนาะ ต้องแบก พวกนี้ไป ดับ <laughs> เหนื่อยมากเลย ดับไปนอนใหม่
ว่าจะมาถึง
บายบอยกี พักกินตรงไหนข้าวนะ หอบเลย มากินข้าวก่อนมา กินข้าวก่อน จริงสั้นๆประมาณ3 นาที แค่ลองแบบ
ตู้นะไอ้นู่นตู้
ดับดูในนั้น ลองไปดูแล้วสดแป๊บหนึ่งดิ
ลองไปดู3 นาที
มันจะไม่ ซ้อมนี่จ้ะบ้านเมื่อไรส่วนแต่งบ้านเมื่อไรส่วน ประมาณทานนิดเดียวเอง นอนที่บ้านตู้มือจุลเลยสมอบ้านมือต่อ
บายสั้นเลย
น้อย เย่บ้านที่มันใจชนะโต มาเดี๋ยวหิ้วนี่เองกันต่อเดี๋ยวนะลุงถือนี่เอง โอเค นั่นคืออะไร อ๋อส้มตำ สามารถเลยไหม แม่น เนี่ยกุดน้ำใส โอ้ รถลิงมัน ใช่
เสริมโจลกนองลงติ้งบึกเลย บานบ่นี่ ขอสักฟันก่อนนะ
ท่
นี่เฮ้ยบ้านเพีย โอ้ยปัดเทอมออยซีมาโรยเนี่ย
มาจากวัดด้วย
โอ้ยการละมังชนะเนี่ย
กินแบบง่ายๆเด้อท่านผู้ชมเด้อบางปูน
ตารีบเนี่ย
บาเรียบเด้อ
โอ้นี่บอกห้องนี่
อืมสบายเนาะนุก็ยกมาออยมันเด้อโมมันหอยเออ
เฮ็ด จะตามดูบอกห้อง ซีมาปัน
ทั้งบ่ห้อง
โมมาโรย
เตาเดี๋ยวเพิ่งมาเนาะ
จัดเลย สู้พ่อเนี่ย
เฮ็ดบ่ห้องเฮ็ดจับลูกชิ้นละห้อง
นี่แบบน้องนี่นอนหนาคุยพูด แต่มันจะชื่นๆในเด้อ เออลิครั้งหลัง
เฮ้ยเขาจะ
ก็ได้เต้ไปซีบ้าน
เฮ้ยทำไม ทำไม
อายุช้อนได้ด้วย
รอเตือนการเตือนเนาะ
อืม ก็
โต
ก็ลัง
เออมา
อืม
ผมก็ไม่ได้อยู่นานนะบ่าย 3ผมกลับแล้ว ไม่มีใครดูวัว
อืม ไอ้
เนี่ยมันหมดเติมมันหมดเติมเลย
ใช่มันเรียบใต้
เยอะใจมันแตร
อืม
นี่น่าบังเรือ
อามือเนี่ย
ไปเดินมึงได้มันเป็นเลย ถ้าเราเรียกได้เจ้ามันเหมียน
บ้านตะกังลือ
แต่กันตา
เออน่าจะอันนี้เราไม่มุ่นนี่มันจำคะเนี่ย
เดินมุนได้ห่างไกล
เจอคนแม่
อ้าว
แกคันพม่าเลย
เดิน ปัดเอาเรือขึ้นหัวบัดเคย
อะไรมามียูทูบอ่ะ ยูทูบคันพม่ารุกโตกรอมกรอมกุ้งกุ้งกุ้ง
ใส่เปลี่ยนดูชื่อเลย
เรือบ้านนั่นจะน่าบ้าง
กินข้าวแบบนี้
มาดูจะอ่านเรื่องเนาะ คือเดี๋ยวเอง คือมากระเจิงแต่
เยอะนะสมกอง ถ้าเลยจอปล้อง
เนี่ย ตกน้ำ
ใช่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว น้ำมัน
ไม่ใช่
มันไม่ติดกันแล้ว
คนหนึ่งไม่ดี
ไปเดินมึงทำไมกรีบ
นี่น่าจะเตรียมรับให้
ตูไม่เอาตูไอ้มนต์กีมันยาว
จังบานไม่ห้อง
นี่คือยาหนูโม โคก
โคยกุบยางนะ
โคกโม
อืม
ที่อื่นใส่จามพยายมันเราจำอยู่ไอ้อมจุกอยู่ เฮ้ยเรียบอ่ะ ง่าย
มันก็เคยไก่มาหน่อยติด
นี่มันปิดเล็ดเล็ด
เดี๋ยวราสูลายะ
แต่ด้วยนะ
ยกเซโมตี
โยโมเฮ้ย
โยโม
กูปื้
โยโมเซฟังอยู่หมดเลย
ยกเซมไปสิบายเฮ้ย เซลูกูปื้
เรือลูกบองอมลูกบองอมลูกเต้า
ចោះទៅលុះបានកសេវាមក
เซไปไกล
វាមកកសេចោះទៅលុះបានចប់ប៉ុណ្ណោះហើយ
แต่เล่นเคลื่อนไหนไม่เคลื่อนเคลื่อนก็ได้ เวลาอยู่ตัวได้
คือออโต้มันนั่นคือไม่เราคือออโต้
กรรมการเว้ย
เดี๋ยวที่เรากินมันไม่เรื่องนี้มุ้ย
ណាមានទេ
เราต้องรู้บองเรา
สองเนี่ย
แม่
ឡើងមកស្នាមเลย
กระเป๋าเยี่ยมตาเสื้อมาตั้งเป็นบุก ยังทางยายแจ้มาเนี่ย ยังยายใหญ่ ยังช่างไว้
ทำอะไร
ครับว่ายน้ำ
หัดว่ายน้ำเหรอ
ครับผมว่ายน้ำไม่เป็น
เอาทำไมล่ะ
ผมกลัวตาย
เหรอกลัวตายเหรอ
ครับ
โอ้ ว่ายน้ำ
ผมไม่เคยเห็นน้ำเยอะอย่างนี้
เหรอ
ครับ
นี่คือว่ายน้ำใช่ไหม
ครับ
เยี่ยมยอด นี่อ่ะ
ผมหัดว่ายน้ำ